ข้าวเมื่อไหร่จะมาเนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ย ข้าวทางนี้
ฟุกเรามาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ อิ่มนี้เพื่อน้อง Channel by
โรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม สกู
School ผมเด็กชายวัชราพรพระราช ศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม
ดิฉันเด็กหญิงสุนีวิภาตุนาสุข ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม
วันนี้พวกเราจะมาเป็นพิธีกรดำเนินรายการครับ โครงการออมสินหนึ่งร้อยปี อิ่มนี้เพื่อน้องเป็นโครงการดีๆจากธนาคารออมสินที่ต้องการส่งเสริมให้นักเรียนมีอาหารกลางวันอย่างพอเพียง โดยสนับสนุนให้โรงเรียนทำเกษตรกรปลูกผักเลี้ยงสัตว์ เพื่อนำมาใช้ในการบริโภคอาหารกลางวัน ซึ่งนอกจากที่พวกเราจะได้รับอาหารที่ปลอดสารพิษต่างๆแล้ว ยังเป็นการฝึกทักษะการทำเกษตรกร และสามารถนำไปต่อยอดในชีวิตประจำวันได้อีกมากมายด้วยนะครับ
แต่ก่อนที่จะพาไปดูสิ่งที่พวกเราทำกัน อยากให้เพื่อนๆได้เห็นภาพก่อน ตั้งแต่วันเริ่มต้นวันที่พวกเรามีการร่วมแรงร่วมใจพัฒนากันจนถึงวันนี้ค่ะ
และตอนนี้พวกเราก็มาถึงฐานการเรียนรู้การปลูกมะนาวกันแล้วนะครับ
ว้าวมะนาวใหญ่จัง
โอ้ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
โอ้ ตอนนี้เราก็มาถึงฐานการเรียนรู้การเลี้ยงปลาดุกแล้วค่ะ
และตอนนี้พวกเราก็มาถึงฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่พันไข่กันนะครับ ไก่พันไข่พวกนี้เป็นไก่พันไข่ที่เราได้รับการสนับสนุนจากธนาคารออมสิน โครงการอิ่มนี้เพื่อน้อง ทางเราขอขอบคุณธนาคารออมสินที่มอบไก่พันไข่พวกนี้มาให้เราอีกครั้งนะครับ ต่อไปเราจะไปฐานไหนกันเนี่ย
ต่อไปเราก็จะไปฐานกันเพราะเห็นนางฟ้ากันค่ะ
เห็นไหมคะข้างในมันจะเป็น ดึงออกมาให้หมดนะคะนักเรียนดึงออกมาให้หมด
อยู่ฐานการเรียนรู้พืชผักสวนครัวแล้วค่ะ
นี่นะครับคือผลงานที่น่าภูมิใจของพวกเราขอขอบคุณธนาคารออมสินที่สนับสนุนโครงการออมสินหนึ่งร้อยแปดปีอิ่มนี้เพื่อน้องที่ทำให้เรามีกิจกรรมดีๆมากมายและยังมีประโยชน์ต่อพวกเราอีกด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน บ๊ายบาย